โอเคครับพี่ FC ครับ นี่นะผมก็ได้ห่อไว้อย่างนี้นะ
นี่ครับ
หมากนะ ไม่รู้ว่าพี่ FC เห็นไหมนะนี่นะพี่ FC ครับ ผมก็ได้ห่อไว้อย่างนี้นะ จะไปเซ่นไหว้เขานะ
นี่ครับ
ไป
ไป นี่นะครับ
นี่นะ ก็เป็นหมาก ที่ผมกับ พี่โจโจ้มาเซ่นไหว้นะครับ
นี่ครับ ตัวหัวก็มาไว้นะฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขา เซ่นไหว้ยังไงใช่แบบนี้ไหมหรือว่าต้องห่อหรือว่าต้องม้วนไหมผมก็ไม่ทราบนะ ผมก็ทำแบบที่ผมเข้าใจนะ พี่ FC ท่านใดที่เข้าใจหรือว่าเซ่นไหว้เป็นก็แนะนำมาได้นะครับ ผม สวัสดีครับผมมิกออกหมายเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็ได้พาพี่โจโจ้ มาด้วยนะพี่
สวัสดีครับโจโจ้นะครับ
ผมเนี่ย จะพาพี่โจโจ้ขึ้นมา เซ่นไหว้ เอาหมากพลูมาไหว้ ชาวลับแลหรือว่าชาวบางบทนะนี่นะครับ เป็นหมากพลูนะ นี่นะครับ นี่ ผมก็ จะขึ้นมาเซ่นไหว้นะเอาหมากพลูมาเซ่นไหว้มาขอขมาเขาที่ผมกับเพื่อนไอซ์ ได้ขึ้นมาเหมือน ลบหลู่เขานะ แล้ว เขามีท่าทีจะโกรธด้วยนะ พี่ FC ท่านใดที่ เข้ามาดู คลิปนี้คลิปแรกนะพี่ FC ก็จะงงนิดนึงนะ ก็กลับไปดูคลิป แรกๆได้เลยนะครับก็จะไม่งงนะ โอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องต่อเลยดีกว่าครับ ผมกับพี่โจโจ้เนี่ยก็จะขึ้นมาเซ่นไหว้นะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าถ้าไม่เจอหรือยังไงผมกับพี่โจโจ้ ก็จะอธิษฐานจิตว่าขอขมา ที่ผมกับเพื่อนไอ้เนี่ยได้ขึ้นมาคราวนั้นนะ ว่าได้พูดอะไรสิ่งไม่ดีออกไปหรือว่าการกระทำที่ไม่ดีออกไปนะ ที่เพื่อนไอซ์ไม่ได้มาวันเนี้ยเพราะว่าเพื่อนไอซ์เขาติดงานนะครับเขาเลยไม่ได้มาผมก็เลยพาพี่โจโจ้มานะเพื่อ มันแบบว่า จะได้ไม่ อันตรายจะได้มีความปลอดภัยมากขึ้นอย่างเงี้ยนะ โอเคพี่ FC ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อให้ผม กับพี่โจโจ้เนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปก่อนเลยนะครับ
ไป
เดี๋ยว มีเห็ดอยู่ด้วยนะ ผมเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเจอโดยบังเอิญนะเห็ด2 ดอกนะนี่นะพี่ FC เห็นอยู่นะ1 ดอก แล้วทางนี้2 ดอกนะ มันเป็นเห็ดโคนนะครับ ฝนตกช่วงเนี้ยอากาศชื้นนะมันทำให้เห็ดขึ้น ผมเนี่ยก็ได้เจอ4 ดอกแล้วนะระหว่างทางเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ย ก็จะขึ้นไปเมืองลับแลกันเลยดีกว่านะครับไป
ไป
นะครับพี่ FC ระหว่างผมกับพี่โจโจ้เนี่ยจะขึ้นไป เซ่นไหว้ เมืองลับแลนะ จะเอาหมากพลูไปไหว้นะบังเอิญมาเจอเห็ดก่อนนะ เห็ดโคนเลยนะพี่ FC ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นอีกไหมนะ มันขึ้นจุดอื่นไหมนะ ผมก็ดูทั่วแล้วนะจุดอื่นมันไม่มีเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้น ไปเมืองลับแลก่อนเลยนะ นี่นะผมก็ได้ขึ้นมา ทางประจำของผมนะที่ได้ขึ้นเมืองลับแลมานะ พี่ FC ผมก็ได้ขึ้นมากับพี่โจโจ้2 คนนะเอา
มีแต่ลง
พาเขามาเป็นเพื่อนผมนะเพื่อ
ประมาณนี้
จะได้ปลอดภัยนะ มีอะไรอันตราย นี่นะพี่โจโจ้เขาก็ขึ้นมาติดๆเลยนะ วิวแถวนี้ก็สวยมากนะพี่ FC ถึงมันจะไม่มีความสวยแต่ว่ามันมีความเขียวขจีทำให้หลงใหลได้นะพี่
อันนี้อะไรเนี่ย
FC นะ นะครับ
ดูสวยมากเลย เอ้ยนี่มีนัดด้วยใช่ไหม
ใช่พี่
ไม่ได้ทำอยู่เลย
ส่วนนี้ก็เป็น ผาสลัก เหมือนคล้ายๆหน้าคนนะผมก็ไม่ แน่ใจผมคิดไปเองหรือเปล่านะพี่ FC พี่เห็นป่ะพี่เนี่ย
อืม
เหมือนหน้าคนนะเห็นป่ะ
อืมใช่
ในกล้อง เราไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่ามันเป็น คล้ายๆหน้าคนจริงๆนะพี่ FC นะคล้ายๆหน้าคนอยู่นะพี่นะ
อืมขายอยู่นะ
ไปเดี๋ยวเราเดินลงไป
อันนี้นับตกอยู่ว่ะ
ใช่ น้ำไหลมาเยอะแล้วนะพี่ FC หลังจากที่ผมไม่ได้มานาน แล้วก็ฝนมันตกลงมาด้วยนะทำให้น้ำไหลลงมาได้นะ
อืม
คลิปก่อนที่ผมเคยบอกพี่ FC นะ ว่าถ้าฝนตกหนักๆเนี่ย น้ำไหลแรงมากนะทางเนี้ย แต่ว่ามันตกแล้วนะแต่ยังไม่แรงมากนะ
อืม
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นน้ำตกสวยมากเลยนะพี่ FC
ทำไมนับคู่ตรง
นี่ก็ถึงแล้วนะ ทางเข้าเมืองลับแลนะครับ น่าจะเป็นทางนั้นนะที่ผมว่ามันเป็นทางเข้าเมืองลับแลเข้าออกของ ชาวบางบดหรือว่าชาวลับแลนะพี่ FC
ขนาดนั้นเหรอ
ใช่พี่ เขาตอนนั้นนะ ที่ผมมากับเพื่อนไอซ์อะพี่
อืม
เขาออกมานั่งสมาธิตรงเนี้ย
มันนั่ง
แล้วเขาก็ชี้นิ้วใส่พวกเรา
อืม
เขาคิดว่าเหมือนพวกเราจะมาลบหลู่เขามั้ง เนี่ยครับ เป็นประตูเหมือนทางเข้าเลยนะ พี่ FC เห็นไหมครับ
อืม เข้า
โอเคพี่เดี๋ยวเราก็จะเตรียมของเซ่นไหว้เขาเลยดีกว่า โอเคครับพี่ FC ครับ นี่นะผมก็ได้ห่อไว้อย่างนี้นะ
นี่ครับ
หมากนะ ไม่รู้ว่าพี่ FC เห็นไหมนะนี่นะพี่ FC ครับ ผมก็ได้ห่อไว้อย่างนี้นะ จะไปเซ่นไหว้เขานะ
นี่ครับ
ไป
เฮ้ย อะไรวะ นี่นะครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปดูของที่เราเซ่นไหว้ให้กับชาวบางบดนะครับ มัน เป็นพวกหมากผลไม้แค่นี้นะครับ FC นี่นะ ก็เป็นหมาก ที่ผมกับ พี่โจโจ้มาเซ่นไหว้นะครับ
นี่ครับ ตัวหัวก็มาไว้นะฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขา เซ่นไหว้ยังไงใช่แบบนี้ไหมหรือว่าต้องห่อหรือว่าต้องม้วนไหมผมก็ไม่ทราบนะ ผมก็ทำแบบที่ผมเข้าใจนะ พี่ FC ท่านใดที่เข้าใจหรือว่าเซ่นไหว้เป็นก็แนะนำมาได้นะครับ ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะ โอเคครับนี่ครับ แค่นี้นะคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพาทัวร์ เมืองบางบด ไม่ได้เข้าไปในเมืองบางบดนะแค่แบบ ใกล้ๆปากถ้ำเมืองบางบดนะมันมี3ชั้นนะเหมือนน้ำตกนะแต่ว่ามันมี3ชั้นนะ ที่ผมกับพี่โจโจ้อยู่นะตอนเนี้ย ประตูเข้าของชาวบางบดหรือว่าชาวลับแลนะ มันเป็นน้ำตก นะครับ มันเป็นชั้นหนึ่งนะครับที่ผมอยู่ตอนนี้เป็นชั้นหนึ่ง มันมี 3ชั้นเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพาทัวร์เลยนะ
แรกเลย
โอเคครับเดี๋ยวก็ไปดูกันเลย นี่นะครับพี่ FC นี่ก็คือชั้น2นะพี่ FC นี่นะครับชั้น2ก็ประมาณนี้นะ นี่ครับ
นี่ก็คือชั้นที่สองแล้วนะ
น้ำขังเลยนะ
นี่
เนื่องจากฝนตกหลายวันแล้วนะ
น้ำตกชั้นที่สอง
ใช่พี่อันนี้คือชั้น2พี่
ชั้นสองละ ข้างบนไม่มีเหรอ
ประตู ข้างบนมีอีกชั้นหนึ่ง นี่คือชั้นล่างที่พวกเราไปเซ่นไหว้เมื่อกี้ นี่ครับนั่นนะครับของเซ่นไหว้ของพวกผมกับพี่โจโจ้
อืม
พี่เห็นปะ
อืม
ที่ชาวบางบทหรือว่าชาวลับแลนะเขา ใช้ประตูนี้นะพี่เขาออกเป็นประจำนะ
อืม อืมอืม
เนี่ยประตูทางนี้ แต่ว่าเวลานี้เขา แบบว่าไงน่าจะเป็นวันพระใหญ่นะผมว่าเพราะว่า เขาเลยไม่ออกมาเขาน่าจะแบบปฏิบัติอยู่ในเมืองของเขาอะไรแบบนี้นะ
อืม
วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะพี่
ใช่ใช่
ไปเดี๋ยวเราก็ ทัวร์ชั้น2กันต่อเลย ผมก็เดินลุยน้ำเลยนะพี่ FC น้ำเย็นมากเลยนะ
ไม่อยู่เลยเนี่ย
ชั้น2ก็ประมาณนี้นะ พี่ FC ครับ พี่ระวังลื่นนะพี่
อืม
ระวังลื่นนะเนี่ยไอ้ก้อนหินพวกนั้นลื่นนะ
อืม
เนี่ย ไป ส่วนนี้ก็คือชั้น2นะพี่ FC ครับ นี่นะ แล้วก็ทางนู้นเป็นชั้น1นะทางนู้นเลยนะ ไปเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขึ้นชั้น3แล้วนะพี่ไป พี่ขึ้นได้ปะ ระวังนะมันลื่นมากเลยนะเนี่ย พี่ ตรงนี้ลื่นมากเนี่ย มันลื่นนะพี่ FC ตรงเนี้ย มันจะขึ้นไม่ได้ ต้องขึ้นตรงนี้ พี่ขึ้นไม่ได้พี่ทางนั้นแหละมันลื่น จะขึ้นทางไหน
อืม
มันลื่นนะ พี่ผมเคยลื่นแล้วรอบหนึ่งตรงที่อะ
อืม
หาทางขึ้นก่อนนะครับ พี่โจโจ้เขาขึ้นไปได้แล้วนะ พี่เขาเก่งมากเลยครับ โห หินแตกเลยนะพี่ FC ผมแค่จับดึง
อืม
เพราะว่าผมขึ้นไม่ได้นะพี่โจเขาขึ้นได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นอีกทางนึงนะ ทางนี้นะมันมีรากไม้เกาะอยู่นะ ผมก็ให้พี่โจมารับโทรศัพท์ให้ผมนะ นี่ผมก็ได้ขึ้นมาชั้น3แล้วนะ มีแคร่ด้วยนะใครมาทำไว้ผมก็ไม่ทราบนะครับ
อันนี้ใครมาทำไว้วะเนี่ย
ไม่รู้เลยพี่
เอามาทำไว้เนี่ย
อยู่ข้างบนมองไปนี่ก็สวยมากเลยนะพี่ FC นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็ไปทัวร์ชั้น3เลยนะ โอ้ ผมว่าเนี่ยมีคนเคย มาแคมป์ตรงนี้นะ
อืม
เนี่ย พี่ FC มันมีกองไฟเก่ามากแล้วนะแล้วก็แค่ไม้ด้วยนะ พี่ FC เนี่ย
ดีเลยเว้ย
เหมือนมีคนเคยมาแคมป์นะพี่นะ
อืม
นี่ครับ นี่ก็เป็นโพรงถ้ำเลยนะพี่ FC
เนี่ยนะตกชั้นที่สามนะครับเนี่ย
ชั้น3นี่ก็สวยไม่น้อยกว่าชั้นแรกเลยนะ นี่นะครับ รองเท้าผมพลิกแล้วนะ
ไม่มีป่าเลย เข้าสูงขนาดนี้ไม่น่าจะมีมั้ง
นี่ก็คือชั้น3นะพี่ FC ครับ โอ้ สวยไม่แพ้ชั้น 2กับชั้น1เลยนะ
เออ ตกชั้นที่สามแล้วนี่ทีเนี้ย
ผมก็ไม่ทราบว่าน้ำนี้มัน จะกินได้ไหมนะ ผมว่าถ้าจะกินหรือว่าไปใช้ต้องต้มก่อนนะเพื่อเป็นการฆ่าเชื้ออะไรแบบนี้หรือเปล่า น้ำก็สวยมาก
มาหมดขโมยนี่
โอเค นี่นะครับพี่ FC หลังจากที่ผมกับพี่โจโจ้เนี่ยได้ เซ่นไหว้ชาวบางบดหรือว่าชาวลับแลเสร็จเนี่ยพวกผมก็ได้ขึ้นมาทัวร์ ชั้น2แล้วก็ชั้น3นะพี่ FC มันก็มีแค่ชั้น3นะพี่ FC น่าเสียดายมาก แต่ว่าชั้น3เนี่ยผมได้เก็บ ช็อตที่แบบว่า น้ำไหลสวยๆให้พี่ FC ได้ดูหลายช็อตบ้างเลยนะ โอเคพี่ FC คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพวกผมก็จะขอตัวกันกลับก่อนแล้วนะ พี่ FC ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมกับพี่โจโจ้ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวก็กลับก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย